เพราะว่าทุกคนชอบผลมังกรมันแรงมาก มาโจมตี
กูบินบินกูบินก่อนแล้วกูบิน
โอ้โห มองไม่ มองไม่
โอ้ยเหลือ game pass อีกกี่อันเนี่ย โอ้โหเหลืออีกสองอัน โอ้โห rate โคตรแพง โอ้โห ไม่คุ้มเลยอ่ะ แล้วที่ไหนคุ้ม ขอแนะนำโชโคสโตรบริการกด game pass ต่างๆ อีกทั้งยังมีผลปีศาจที่คุณได้เลือกซื้ออีกมากมาย และยังมีเกมที่คุณได้เลือกฟาร์มอีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ อยากได้ที่หาผลจังเลยอ่ะ โอ้ Robux ไม่พออีกแล้ว ขอแนะนำต้นช็อปบริการเติม Robux แบบกลุ่มขั้นต่ำเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้น อีกทั้งยังมีบริการประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โลกูนและโบคุโน Roblox ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ อยากได้ปีกจังเลยอ่ะเอ้ยร้อย Robux เอง เอ้า Robux ผมพอ เอ้าทำไมถึงพอ เพราะว่าผมเติมที่ชิวสโตร์บริการเติม Robux rate สามถึง rate เจ็ดยอดขายมากถึง แปดหมื่นสองพัน ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับก็อต Robux บริการเติมเกมแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็น All Star Tower Defense บริการรับกดผลปีศาจ Blox Fruits และยังมี game pass ที่คุณได้ใช้อีกมากมาย อีกทั้งยังมีกด อี เอ็กซ์ พี และกดค่าเงิน Fragment ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับผม โอ้ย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 กูเปิดคนเดียวดีกว่าสวัสดีทุกคนเลยนะครับไม่ได้ผมแล้วในเกมเอ้ยในเกม Roblox นั้นแบบที่มีชื่อว่า Blox Fruits นะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันวะ
เราจะมาตีอะไรนะ
เราจะมา
ตี
เรามา
บินเล่นกันวันนี้
บิน
อ๋อ เรา เราเรามาตีเวท ตีเวท
ฮะ
อะไร
ตีลอ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียเวลาวะ
<laughs> อะไรวะ
มา
เสียเวลาวะ
มามา เฮ้ย แต่มันไปได้ห้าคน เรามีแค่สี่เองนะเว้ย
แล้วก็ไปสักประมาณหนึ่งคน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อนี่ก่อน
ชิว ชิวแล้ว
เดี๋ยวไปซื้อ
ไปไงนะกูไม่เคยตีอ่ะ
แล้วหนึ่งเคยเราตอนนั้นไงที่แบบเวลเราแค่น้อยๆเราไปตีกันอะแพ้
มาตีแล้วก็โดนรอ skill เดียวตายอ่ะ
เออ
แล้วก็ตายกันนะ
เดี๋ยวจะซื้อก่อนแล้วหนึ่ง ซื้อชิปก่อน
ไหนมึงอยู่ไหนกันนะกูรอห้องรอเนี่ย
เออ รอ รอที่นั่นเลย
อยู่ทางเข้า
รออยู่ในห้องรอรอ
รอรอรออยู่ในห้องรอรอตีรออยู่ในห้องรอ
ไหนวะไอ้ก้าอยู่ไหนวะ
มาแล้วรอก่อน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 
ไหนก้าอยู่ไหน
ในห้องไอ้เนี่ย
อะไรเขาอยู่เขาอยู่
ห้องน้ำ
ไหนก็อยู่ข้างบนกัน
ข้างล่างกันเห็นมีใครเลย
ไหน ไหนกะ
กูไปไหนเนี่ยบินขึ้น
ไหน
มาแคปซูล
มา
ไปไหนเนี่ย
ดี เอ้ามันลืม <laughs> มา มาสี่คนไหวปะเนี่ย
อยู่ตรงนู้นใช่
ไหวปะเนี่ย
มึงเล่น
เอ้ย
เอ้าเฮ้ย
มึงเล่นไอ้นี่กันนะเปลี่ยนที่วะ
เราเอาเราเอาอีกคนไหม
จะแย่งกัน
เราหาอีกคนไหมหรือเอาแค่นี้
เอาแค่นี้
ใครอ่ะ
โอเค
ใครเรื่องหาใครมาอีกคนนะ
แล้วแต่ เออ
ไม่มีว่ะ
เวลานี้ยังมีใครอยู่อีกวะ
โอ้ คนกดซับบ่อยนะช่วงนี้โอเค กดเลย กดเลยปะ โอเคมา
ไหนอะรออยู่ไหนอะ
ผมจะใช้ผลมังกรตี เพราะว่าทุกคนชอบผลมังกรมันแรงมาก มาโจมตี
กูบินกูบินกูบินก่อนแล้วกูบิน
โอ้โห มองไม่ มองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
<laughs>
เหี้ย
บินขึ้นก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ก่อนแล้ว
You're a fucking idiot. This needs to stop. Now.
มองไม่เห็นอะไรเลยอะ
ตัวไอ้เฮียรออยู่ไหนวะ
รออยู่ไหนวะเนี่ย
เอาล้อหาย
รอหาย
ล้อไปไหนอ๋อนู่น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 
ไหวปะเนี่ย
ไหนอะไหนรออะ
เวทไงเวทเวทโอ้มันมองอะไรไม่เห็นเลยตอนเนี้ยเจอแล้วเจอแล้ว
วะ
ไหนแล้วรอ
นี่ไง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 
เอาหายอีกแล้ว
โจมตี
โอ้ย
โอ้ยกูหาตัวแม่งไม่เจอสักทีไอ้เฮียเอ้ยไอ้เฮียนั่นก็วาร์ปไอ้เฮียนี่ก็ระเบิด
<laughs> โอ้มันเร็วมากเลยดูดิ
วะ
ไหนมันอยู่ไหนวะ ถามจริง
หาตัวไม่เจอ
กูตีอะไรอยู่เนี่ย
เลือดมันแทบไม่ลดเลยอ่ะ หมดล่างแล้ว
นี่ไง มันเอามันว้าไปไหนอะ
นี่ไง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 
อ้าวว้าอีกแล้ว
เอาหาย
โอ้ย
โอ้โอ้ย ไปไหนแล้วอ่ะ
ไหนอะ
นี่ไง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 
ไงกูโดนกูโดนกูโดนเออ
ไหวปะเนี่ย
ไหว
อ๋อสู้ไหว
อะไรอะ
โอเคขอโทษแล้วกัน
เออ
เล่นเล่นอะไรอะ
<laughs>
ไหนวะอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนมันก็ไม่เห็นใครเลยนี่ไงนี่ไง
อ๋อนี่ไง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 เจอเจอนี่ไงนี่ไงนี่ โอ้ย
อ้าวกู skill ใส่ใครวะโอ้หายอีกแล้ว อยู่นี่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 
โอ้ย แรงจังวะ
โดนโดน skill โดน เอ้าหายไปไหนแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไหนมันวะ
นี่ไง
ถ้าเราตีเราได้อะไรอะ
โอ้ยกูอีกแล้ว ได้ดาบลอกับหมวกลอสุ่ม
ถ้าเราตีเราได้ แล้วมันดีปะ
ดีดิ
ไปฮิวเลือด
โอ้รำคาญ skill นี้ว่ะทำไมแบบตอนกูซื้อผลมาผลมันกากากพอบอสใช้โคตรเก่งเลย
โอ้กูโดนกูโดน จะตายแล้วขอฮิวก่อนนะ
มันอยู่ไหนวะ
โอ้ <laughs> หายไปไหนอีกแล้ววะ
นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่อยู่กับเคนตักกี้
ค่อย
หายไปแล้ว
แกค่า เนี่ยแช่แข็ง แช่แข็ง
สวยสวยหาย
โดนแช่มันโดนแช่
โอ้ย
โอ้ว้าอีกแล้ว
หายไปไหนแล้ว
ไหนแล้ววะ
นู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
นี่ไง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 
เนี่ยเรายืนอยู่เฉยๆก็ได้เว้ยแล้วให้มันพุ่งมาหาเรา
เออ
โอ้กูอีกแล้วคนอื่นก็มี skill ใส่คนอื่นบ้างดิ
อ๋อ คนที่ใช่ใครๆก็ชอบ
เฮ้ยจริงเลยมึงพูดเรื่องจริง
ดีนะกูโยกหลบทัน
อยู่ไหนวะเหมือนกูตีเพื่อนตัวเองอยู่เนี่ย
เฮ้ยครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
ไหนอ่ะ
มันมันมัน
ไม่กลัวกลัวเด็กกูจะตายแล้วเนี่ยโอ้กูอีกแล้ว
skill อีกแล้ว
โจมตี
เอาเฮ้ย
เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วเหี้ย
โอ้โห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 บินขึ้นก่อนบินขึ้นที่สูงก่อน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น
ตากูจะบอด ตากูจะบอด
ตีไม่โดนเลยอะ
เอ้ยเดี๋ยวนะกูเป็นมังกรยังจะ skill กูโดนอีกเลย โอ้เกมแม่ง
โอ้ไหนอะไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้เมฆจะตายชัวร์
นี่ไง
เลือดสองพันห้าเลยเดี๋ยวขอรีเลือดกัน
มามาเดี๋ยวให้
อยู่ได้ปะกูเป็นมังกรอ่ะเอ้ยได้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 
โอ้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 
นี่ไงนี่ไงเลือดเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้ว
แม่งเลย ตี
อ๋อเลือดรอเหรอ
ตีทีเดียว
เลือดกู
โอ้โห skill ใส่กูอีกแล้ว
ไหน
มันอยู่ไหนวะ
อะไรครับเนี่ย
กูมองไม่เห็นเนาะเห็นแล้วเอ้าหายอีกแล้ว
ทำไมมันชอบพุ่งไปมาวะ
โอ้พอซื้อผลมาผลอย่างกากเลย
จริงอันนี้เรื่องจริง
มีใครจะตายอ่ะเห็นคนจะตาย
โอ้ skill กู skill กู
ไม่มีไม่มีแต่กูเอาจริงว่ากูยังไม่เคยโดน skill มันสักครั้งเลยเนี่ย
ก็มีแต่กูโดนเนี่ย
โดนแต่ไอ มีแต่มีแต่กูโดนของมึงเนี่ยไอ้เว้ย
เออ
<laughs> ไม่อยู่ไหนอ่ะ เอ้าหายไปไหนแล้วอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้ว
นี่ไงนี่ไงแข็งแข็งแข็งแช่แข็งแช่แข็งมันแข็งจริงป่าวะ
ไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ เร็วต้องเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เหี้ยแค่จริงป่าวะ
เอาเฮ้ย skill ใส่ใครเนี่ยเอ้ยโดนอยู่ เอาหาย
เอ้ยเราสู้ไหวว่ะคราวเนี้ยเรายังไม่มีใครตายเลย
มันจะมีเวลาจำกัดเลย
เอาจริงไหมเนี่ย
จริงมันอาจจะหายไปก็ได้
ไม่หายหรอกเชื่อมั่น
ไง
ปิงงังหาย
ตราบใด ตราบตราบใดที่เราตราบใดที่เรายังไม่
อิงเงา
skill ใส่กันเองอ่ะไม่ใช่แบบนั่งเอ๋ออยู่
<laughs>
เออ
แม่งไปสักพักแม่งรอแม่งไปตั้งงานเอ้ยโอ้โหกูโดน ไม่ใช่แบบรอแม่งไปตั้งงานแล้วแบบเรายังตีกันอยู่เลยอะ
เราตีกันเองอะนะ
รอรอตายตั้งนานแล้ว
พีทขอฮิวเลยดิพีท
ไหนอยู่ตรงกลางเนี่ยมา บนเนี่ย
ฮิวเลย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 
ไม่กล้าโดนไม่กล้าโดน
ไป
เฮ้ยมันแข็งมันแข็งโอ้โห
แม่งพิษเบสไอ้เหี้ยแข็งแล้วไหนวะเนี่ย
เมื่อกี้มันแข็งจริงๆ
<laughs> กู skill ดันเองอะ
ข้างบนไอ้เหี้ย
เราอยู่เฉยๆดิ
เอามาไปตัดหำ
มันใกล้ตายแล้ววะเอ้ยใกล้ตายแล้ว
เราอยู่
ไปแล้วไปแล้ว
มันใกล้แล้วมันใกล้ตายแล้ว
ตัวแรกของเพื่อนผมเลยวะเนี่ย
ใช่
ยังไม่เคยตีมาเลยจริงปะตีครั้งที่สองเอง
อ๋อรอ รอ
ตีมึงอ่ะ
ตีมึงอะ
เอาตีกูเฉย
อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยว้าไปมาไปมาอยู่ได้นู่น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 อยู่กับอยู่กับใครวะ
ไอ้เหี้ยผล control เอ้ยถ้าถ้าผล control ซื้อมามันมันอย่างนี้ได้จริงปะมัน
โอ้ย
ไม่อะกระจอกมาก
พุ่งอย่างนี้ได้จริงปะ เอาจริงอะ
<laughs> บิน cooldown โคตรไอ้ warp cooldown โคตรนานเลยโอ้ย
โอ้ย ถ้าแม่งบิ๊กได้อย่างนี้นะ ซื้อมาใช้ละ
กูมาละกูมาละ
โอ้ไม่ละ
แค่แข็ง โอ้กูขึ้นขึ้นที่สูงแล้วกูขึ้นที่สูงแล้วไอ้เหี้ย
โจมตี รู้สึกไม่โดนเลยวะ
รอแม่งว้าไปมั่วเลย
โดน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 อยู่โดนอยู่เต็ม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 
อ๋อโดนรอโดนรอ
รอ
โดนโดนกู เฮ้ยแข็งแข็งแข็ง
อะไรแข็ง
อะไรอะ
รอไง
อยู่ไหนเอ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
จะตายแล้วอีกนิดเดียวเอง โอ้กูหาไม่เจอมองไม่เจอ
โจมตี
โอ
อุ้ยจะตาย้แล้ว
ยโอ้ย
ไหนรอวะ
เฮ้ยโอเคใกล้ตายแล้วนี่ไงนี่ไงเอาหายไปแล้วเอาตายแล้ว
นี่ไงนี่ยังยังนี่ไงนี่ไง
อ๋อยัง
ยัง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 
คิดเลย
ไหนวะตายยังเนี่ย
เลยนิดเดียวอ่ะ
ไอ้วะ
เปิดมากี่สังเกตกูยังไม่เห็นเลยเนี่ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่
ไหนอะ ตายแล้ว
ตายตายตาย
กูได้กูได้
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยได้หมวก
ได้หมวก
เฮ้ยกูได้หมวก
เฮ้ย เซฟาแคป
โอ้ไม่ได้ดาบอีกแล้วกูไม่ได้ดาบสักที ฮัลโหลเกม
ได้หมวกมันดีวะ หมวกหมวกมันเก่งวะเอ้ยไม่ใช่เออหมวกมันดีปะ
ดีอยู่ไม่แต่ว่าหมวกซันต้าดีกว่าเลย โอ้จบแล้วไม่ได้ด่าสักทีว่ะทุกคน
ดาบมันชื่ออะไร
ไม่รู้อะจำไม่ได้แล้ว
อ้าว ไอ้กาตาย
มันจะเป็นดาบขาวๆอ่ะดาบลอไม่เคยอยู่วันพีชเหรอกูก็ไม่เคย
อ๋อเออเออเออ
อ้าว เอางี้ผมก็ช่วยอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันทุกคนได้จะฝากถึงคนดูไหม
รักนะจุ๊บจุ๊บดูแลกันด้วยนะโควิด
กด sub กด sub ช่องเยอะๆนะครับ
อ๋อช่อง ZeroGhost อะนะ
จัดเพจเกม
What the fuck โอเคโอเคผมไปแล้วผมไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
Stand by you. Stand.